จุ๊บ อันแน่ สวัสดีตอนเช้า อารมณ์เป็นไงคะวันนี้ ฮะ อารมณ์เป็นไง อารมณ์เป็นไง อารมณ์ดีเปล่า อารมณ์ดีไหม ทองแท่ง ไม่สนใจแม่เลยนะ อื้อหือ ผู้ชายรักความสะอาด เลียมือเลียเท้า อือหือ ทำความสะอาดเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย เลียเท้าต่ออีก เอี่ยมไหมเนี่ย เลียไข่ ฮะ ครับแม่ดิ ครับแม่ดิคะ ครับแม่สวยๆ เร็วๆ ครับ ครับแม่ อ๋อ ทำหน้า <laughs> ทำหน้าหมายความว่าไง ฮะ มันยังไง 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 หาวอย่าหาว